มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตุ๊ก จันทร์จิราโพสต์ข้อความย้ำจุดยืน ย้อนอดีตปี 2557 ถึงตอนนี้ เรียกได้ว่าช่วงนี้ยังคงเป็นที่จับตาทิศทางกันอย่างใกล้ชิดนะคะ สำหรับการชุมนุมที่หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันมากมาย รวมไปถึงเหล่าดาราคนดังที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ล่าสุดทางนักแสดงรุ่นใหญ่ตุ๊ก จันทร์จิราจูแจ้ง ได้ออกมาโพสต์ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการชุมนุมของกลุ่มคนรักประชาธิปไตย โดยสาวตุ๊กได้เผยคำพูดที่ตนเองได้เคยเขียนไว้ เมื่อปี 2014 หรือว่าพ.ศ. 2557 พร้อมแคปชั่น ว่าคำพูดนี้เขียนไว้เองเมื่อปี 2014 ไม่คิดว่าจะได้นำมาลงอีกครั้งหนึ่ง หรือจะใช้ได้ตลอดไปใต้ร่มพระบารมี และข้อความที่โพสต์ก็คือขอบคุณสถานการณ์บ้านเมืองในครั้งนี้ทำให้เราแยกคนดีและคนชั่ว คนเห็นแก่ตัวแล้วก็คนเห็นแก่ส่วนรวม คนใจกว้างและคนใจแคบ คนรักตัวเองและคนรักคนอื่น คนที่ชัดเจนและคนที่ขมุกขมัว คนจริงใจและคนสับปรับ ขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราเลือกได้ว่า จากนี้เราจะอยู่กับใครจนชั่วชีวิต ทางนี้นะคะ การแสดงออกและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละคน ไม่ควรก้าวก่ายกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ